อาจารย์ปรีชาลำเลียงโคนขึ้นมา คอห้า อาจารย์สมดึงม้าไปแลก นะครับอาจารย์ม้าปรีชานะครับกินแลกม้า สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านครูพงษ์จะนำเกมในปี สองพันห้าร้อยเก้า เป็นการต่อสู้กันระหว่างท่านอาจารย์สมบรมสุขนะครับ ปะทะกับท่านอาจารย์ม้าปรีชามาทำการอธิบายนะครับให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมและศึกษากันนะครับเกมนี้แข่งขันกันไว้ที่กรุงเทพมหานครเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์สมนะครับพัฒนาม้าขึ้นมางอสองครับ อาจารย์ปรีชาพัฒนาเม็ดขึ้นไปคอเจ็ด อาจารย์สมพัฒนาโคนขึ้นคอสอง อาจารย์ปรีชาพัฒนาม้าจอจานเจ็ด อาจารย์สมพัฒนาเม็ดฉอสอง อาจารย์ปรีชาพัฒนาโคนนะครับฉอเจ็ด อาจารย์สมเปิดเบี้ยขอสามขึ้นไปขอสี่ เปิดช่องรุกทางด้านปีกซ้ายนะครับ อาจารย์ปรีชาตั้งรับด้วยเบี้ยคอหกมาคอห้า อาจารย์สมเดินเบี้ยยอสามขึ้นไปยอสี่ อาจารย์ปรีชาพัฒนาม้าขึ้นมาคอหกครับ เป็นม้าโยงขวานะครับ อาจารย์สมพัฒนาโคนขึ้นจอสอง อาจารย์ปรีชาเดินเบี้ยงอหกมางอห้า ปูเบี้ยคู่กลางกระดาน อาจารย์สมเดินเบี้ยฉอสามขึ้นไปฉอสี่ เล่นแต้มเบี้ยก้ามปูนะครับ ดูเหมือนว่าจะเตรียมพัฒนาม้าขึ้นนะครับหรือตั้งโคนนะครับ อาจารย์ปรีชายันเบี้ยริมไว้ครับ อาจารย์สมพัฒนาม้าขึ้นฉอสามครับ เป็นศึกม้าโยงขวาสู้กันนะครับ อาจารย์ปรีชาพัฒนาเม็ดขึ้นงองูหก อาจารย์สมนะครับเดินขุนมาจอหนึ่ง ดูเหมือนว่าเกมนี้จะนำขุนมาเก็บไว้ทางขวามือนะครับ อาจารย์ปรีชานะครับพัฒนาขุนขึ้นงองูเจ็ด วังในนะครับ ขออภัยครับผม อาจารย์ปรีชาพัฒนาโคนขึ้นงองูเจ็ดครับเป็นโคนเทียมเม็ดนะครับ อาจารย์สมนะครับขยับขุนมาชอหนึ่ง ดูเหมือนว่าจะมาเก็บที่ตาชอช้างสองนะครับ อาจารย์ปรีชานะครับ ลำเลียงม้านะครับขึ้นมาที่ตาชอห้า อาจารย์สมนำขุนขึ้นครับ อาจารย์ปรีชานำขุนขึ้นจอเจ็ด อาจารย์สมเดินเบี้ยไล่ม้าครับ เบี้ยจอสี่ อาจารย์ปรีชาดึงม้านะครับหลบไปที่ยอหก อยู่ในตำแหน่งม้าอุปการนะครับ อาจารย์สมนำเม็ดนะครับขึ้นไป อาจารย์ปรีชานำม้าเข้ามาบุกครับ เกาะกินเม็ด อาจารย์สมขยายโคนขึ้นขอไข่สามครับ อาจารย์ปรีชานำเรือที่ยอแปดนะครับมาใช้งานที่คอแปด อาจารย์สมนำเรือที่ยอหนึ่งมาจอหนึ่งกดต่อขุน ผูกโคนผูกเม็ดด้วยนะครับ อาจารย์ปรีชานำเรือกอแปดมาขอแปดครับ มาประกบเป็นเรือคู่นะครับ เตรียมพร้อมที่จะดึงเดินเบี้ยตัวนี้นะครับบุกเข้ามา เป็นเบี้ยปีกอินทรีนะครับ อาจารย์สมนำเรือที่กอหนึ่งมาคอหนึ่งครับ อาจารย์ปรีชาหลบขุนจากตากดก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ อาจารย์สมนะครับเห็นว่าม้าตัวนี้ของหมากดำยืนดีมากนะครับ จึงหาทางไล่นะครับดึงม้าลงมาที่ชอช้างหนึ่งเตรียมนำโคนขึ้น พอหมากแดงถอยม้าลงนะครับอาจารย์ปรีชาจึงบุกด้วยการทิ่มเบี้ยสูงไล่เม็ด อาจารย์สมเปลี่ยนแผนใหม่ครับผมนำม้าขึ้นไป อาจารย์ปรีชาเดินเบี้ยผูกครับ อาจารย์สมตัดสินใจหลบเม็ดนะครับ ลงมาที่ชอสอง อาจารย์ปรีชาเดินขุนขึ้นจอเจ็ด อาจารย์สมนะครับ ดึงม้าลงมาชอช้างหนึ่ง เตรียมนำโคนขึ้นไล่ม้าครับ อาจารย์ปรีชานะครับลำเลียงโคนขึ้นที่จอหก อาจารย์สมนำโคนไล่ม้าครับ อาจารย์ปรีชาหลบม้าไปที่ยอหก อาจารย์สมนะครับพัฒนาม้าขึ้นยอสาม อาจารย์ปรีชาพร้อมแล้วนะครับเล่นแต้มเปี้ยเบี้ยปีกอินทรีนะครับ อาจารย์สมตัดสินใจกินตัดเบี้ยใน ไล่เม็ด อาจารย์ปรีชานำเม็ดนะครับกินขึ้นไป อาจารย์สมนะครับกินแลกเบี้ยสูง อาจารย์ปรีชานำเม็ดนะครับกินเข้ามา เม็ดขึ้นไปแลกนะครับ อาจารย์ปรีชาปูเบี้ยคู่ริมครับ อาจารย์สมกินแลกเม็ดครับผม อาจารย์ปรีชานำม้านะครับลงบ่อนะครับเข้ามากิน ถือว่าม้ายืนอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากเลยนะครับผม อาจารย์สมขยับขุนครับ อาจารย์ปรีชานะครับลำเลียงโคนขึ้นงอหก อาจารย์สมตัดสินใจแลกเรือออกไปหนึ่งลำครับ เรือกินนะครับ อาจารย์สมนำเรือมาผูกโคนไว้ครับผม ตอนนี้สถานการณ์ผมให้หมากดำดีกว่าแล้วนะครับเพราะว่าได้คลองเรือนะครับ จังหวะนี้อาจารย์ม้าปรีชานะครับนำเรือมาบุก เกาะกินเบี้ยครับ อาจารย์สมถอยโคนมาผูก จังหวะนี้นะครับอาจารย์ม้าปรีชานะครับได้โอกาสนำม้าอีกตัวนะครับลงมาตีรุก ขุนลงมาที่จอหนึ่งนะครับ อาจารย์ปรีชาลำเลียงโคนขึ้นมา คอห้า จังหวะนี้นะครับ อาจารย์สมดึงม้าไปแลก อาจารย์ปรีชานะครับมองหาแต้มเข้าโจมตีหมากฝ่ายแดงนะครับ ด้วยการ นะครับม้ากินแลกขุนต้องกิน ม้ากินโคนขุนต้องกินนะครับขุนต้องกินแล้วก็โคนบุกเข้ามา จะเห็นว่าเบี้ยตัวนี้นะครับจะเสียฟรี นะครับอาจารย์ม้าปรีชานะครับกินแลกม้า ทำก่อนนะครับ ขุนขึ้นมากิน แล้วแต้มเข้าทำก็คือแต้มนี้ครับกินแลกโคน ขุนกินนะครับ แล้วโคนนะครับบุกเข้ามา โจมตีเบี้ย อาจารย์สมดึงม้ามาที่ฉอหนึ่ง โคนนะครับ กินรุกแล้วจะได้กินเบี้ยตัวนี้ฟรีอีกตัวหนึ่งนะครับ ขุนขยับมาตานี้ครับ โคนถอยไปกิน นะครับถือว่าคุ้มค่านะครับผม ยอมเสียม้านะครับแลกกับโคนแล้วได้เบี้ยอีกหนึ่งตัวนะครับ อาจารย์สมนะครับ พยายามกินแลกนะครับ โคนขึ้นมากิน ขุนหลบไปตานี้ครับ โคนบุกเข้ามานะครับผมเป็นโคนขุนพลคู่เลยนะครับ จังหวะนี้นะครับผม อาจารย์สมตัดสินใจเดินขุนลงมาที่งอหนึ่ง โคนงอสี่ลงมางอสามครับ กันไม่ให้โคนของหมากแดงลงมาไล่เรือนะครับ ขุนขยับมาตานี้ครับ จังหวะนี้นะครับ ทำยังไงให้เรือมาลงมาอยู่ที่ตา คอสองนะครับเดินเบี้ยไล่เลย โคนขึ้น นะครับเรือมาคอสองพอดีเลยนะครับ เตรียมที่จะนำโคนอีกตัวนะครับลงมาที่ฉอสาม แล้วก็ตีรุกจนนะครับผมตีรุกจนด้วยโคน จะเห็นว่า บันทึกเกมนะครับถึงตานี้นะครับผม หมากฝ่ายแดงแก้ลำบากมากนะครับตอนนี้ ผลของเกมนี้คือท่านอาจารย์ม้าปรีชาเป็นฝ่ายชนะไปนะครับผมเดี๋ยวครูพงษ์จะเดินต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับว่าสามารถที่จะแก้ไข ไม่ให้แพ้ได้ไหมนะครับ โคนจะลงมาแล้วนะครับมาตานี้ ซึ่งแก้ลำบากมากนะครับ มาดูว่าจะแก้ยังไงให้ดีที่สุด ทั้งโคนคู่แล้วก็เรือนะครับถือว่ายึดตำแหน่งไว้ ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ หาตัวเดินยากมากนะครับผม ไม่ค่อยมีตัวเดินเลยครับ อาจจะต้องหลบขุนนะครับ ไปติดเรือ แล้วก็โดนแต้มนี้ครับผมโคนไหลมาครับ เตรียมรุกจนนะครับ นะครับก็จะแก้ไม่ได้นะครับผม ถ้าเดินเรือขึ้นมาก็ถูกกินฟรีนะครับ อ่าถ้าเดินเรือขึ้นมานะครับก็คือโคนไปตีรุกจนเลย ถ้าขุนขยับมาตานี้นะครับก็ถูกโคนตัวนี้ลงมาตีรุกจนนะครับ เกมนี้นะครับผม จังหวะที่ทำให้ท่านอาจารย์ปรีชานะครับได้เปรียบ คือจังหวะที่ท่านอาจารย์สมนะครับพยายามแก้เบี้ยสูงแล้วก็กินแลกเบี้ยสูงแล้วดึงกำลังท่านอาจารย์ม้าปรีชาบุกเข้ามานะครับ แล้วก็อาจารย์สมพยายามนำเม็ดขึ้นไปแลกนะครับแต่เมื่อแลกแล้วกลับทำให้ม้าของท่านอาจารย์ปรีชานะครับเดินลงมานะครับผม ด้วยตำแหน่งที่ ม้าอยู่ที่ยอสามใช้งานค่อนข้างลำบากนะครับจึง ตั้งรับลำบากพอนำเรือที่คอหนึ่งไปกินแลกก็ถูกเรือของท่านอาจารย์ปรีชายึดครองนะครับผม ทำให้เกมนี้ท่านอาจารย์ม้าปรีชาเป็นฝ่ายชนะไปได้นะครับผม